เมืองกาฬสินธุ์ เมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้คน เมืองที่ก้าวไปข้างหน้า ด้วยพลังของประชาชนทุกคน และวันนี้ เมืองของเรา กำลังก้าวสู่กาฬสินธุ์เมืองใหม่ ไปด้วยกัน
สวัสดีครับผมนายกีรติการพิมพนิษฐ์นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกคนนะครับที่ได้ให้โอกาสมาสร้างเมืองกาฬสินธุ์ให้เป็นเมืองที่ดีกว่าเดิมนะครับโดยมีเป้าหมายในการเปลี่ยนเมืองกาฬสินธุ์ให้เป็นเมืองแห่งความสุขครับตอนนี้ผมได้ตั้งทีมผู้บริหารนะครับก็คือนายการคานสวัยนายต่อชาติคานสวัยนายเชษฐประสิทธิ์เลิศสาพันธ์เป็นรองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์นายอภินันท์ฉายจิตเป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์นายวิภูชาวน้อยนายอนุชิตอินตคมเป็นเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์นะครับทั้งหมดนี้ก็จะมาช่วยกันเพื่อจะพัฒนากาฬสินธุ์บ้านเราให้ดีขึ้นครับโดยผมได้แถลงนโยบายต่อสภานะครับเป็นประชาคมเจ็ดข้อภายใต้วิสัยทัศน์นะครับกาฬสินธุ์ต้องเป็นเมืองแห่งความสุขครับ
นายกิรติการพิมพนิษฐ์นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ มีพันธกิจพัฒนาเมืองเจ็ดพันธกิจดังนี้ หนึ่ง เมืองสุขภาพดี เมืองที่มีประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพได้ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ รถพยาบาลฉุกเฉิน สวนสุขภาพ และพื้นที่ออกกำลังกายใกล้บ้าน เมื่อประชาชนมีสุขภาพดีก็จะสามารถทำอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ สอง เมืองเศรษฐกิจดี ส่งเสริมเศรษฐกิจด้วยการจัดงานกิจกรรม การค้า การลงทุนให้มีเงินหมุนเวียนในเขตเทศบาล ผู้คนออกมากิน มาเที่ยวอย่างมีความสุข พัฒนาตลาดให้ทันสมัย และสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้คนในท้องถิ่น มีรายได้อย่างพอเพียง สาม เมืองโครงสร้างพื้นฐานพร้อม พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ปลอดภัย ทันสมัย ครอบคลุมทุกพื้นที่ ทางถนน ทางเดิน เกาะกลางถนน แสงสว่าง กล้องวงจรปิด และระบบขนส่งสาธารณะ สี่ เมืองมีอัตลักษณ์ สร้างแหล่งท่องเที่ยว เชิดชูอัตลักษณ์ท้องถิ่น เช่น ถิ่นไดโนเสาร์ วัฒนธรรมโปงลาง วัฒนธรรมผ้าไหมแพรวา และพัฒนาแลนด์มาร์คใหม่ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม ใช้ทุนทางวัฒนธรรม ขับเคลื่อนการท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน ห้า เมืองแห่งการเรียนรู้ สร้างเมืองด้วยการสร้างคน ให้มีการเรียนรู้ด้านการศึกษาที่เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบัน เช่น ยกระดับหลักสูตร การเรียนการสอนด้วยงานวิจัย หก เมืองสิ่งแวดล้อมดี อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เดิม จัดการน้ำเสียและมลพิษต่างๆ อย่างถูกหลักการและรวดเร็ว ทันใจ ประชาชนมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวัน เจ็ด เมืองแห่งความร่วมมือ เชื่อมโยงเทศบาลกับประชาชน ด้วยเทคโนโลยี และความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ในการพัฒนาเทศบาลไปด้วยกัน ติชม เพื่อก่องานใหม่อย่างสร้างสรรค์ ร่วมสร้างเมือง ไปด้วยกันดุจครอบครัว นายกีรติการพิมพนิษฐ์ นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์และคณะผู้บริหารขอยืนยัน ความมุ่งมั่น ในการบริหารเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์อย่างเต็มความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต โปร่งใส ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยึดประโยชน์ประชาชนเป็นสำคัญ พร้อมดำเนินการตามนโยบายและอำนาจหน้าที่ภายใต้หลักธรรมาภิบาล เพื่อพัฒนาเมือง และยกระดับคุณภาพของประชาชนให้ดีขึ้น นโยบายทั้ง เจ็ด ข้อ เจ็ด พันธกิจ จะสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชน สมาชิกสภาเทศบาล และบุคลากรของเทศบาล ที่จะร่วมขับเคลื่อนเมืองกาฬสินธุ์ให้เป็นเมืองแห่งความสุขของชาวกาฬสินธุ์ทุกคน
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ จะก้าวไปด้วยกันร่วมสร้างเมืองที่ปลอดภัยทันสมัยและมีความสุขครับ ขอให้ทุกคนมั่นใจในตัวผม มั่นใจในเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จะทำให้ดีที่สุดครับ เปลี่ยนเมืองให้ถูกใจ สร้างเมืองใหม่ใช่กว่าเดิมครับ กาฬสินธุ์ต้องเป็นเมืองแห่งความสุขครับ ขอบคุณครับ